เด็กสาวคนหนึ่งจู่ๆก็กลายร่างเป็นหญิงชราและในจังหวะที่เธอหมดสติล้มลงไปพ่อของเธอกลับเผยรอยยิ้มอันชั่วร้ายออกมาชาวบ้านต่างรีบกรูเข้ามาเพื่อสูดดมละอองสีชมพูที่ลอยออกมาจากจมูกของเธอเพราะพวกเขาเชื่อว่ามันจะช่วยปัดเป่าโชคร้ายได้เด็กสาวที่ชื่อริกะต้องทนทุกข์กับการเปลี่ยนแปลงนี้ทุกวันและพอถึงตอนเช้าเธอก็จะกลับมาเป็นเด็กสาวอีกครั้งสำหรับชาวบ้านแล้วนี่คือประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์พวกเขาเชื่อว่าเมื่อพระอาทิตย์ตกดินจะมีเทพผู้พิทักษ์ปรากฏตัวขึ้นและตราบใดที่พวกเขามอบของเซ่นไหว้ให้เทพองค์นั้นก็จะปกป้องพวกเขาจากความเจ็บป่วยแต่มีเพียงเด็กหนุ่มคนเดียวที่ชื่อเรเท่านั้นที่รู้ความจริงที่เรียกกันว่าเทพนะไม่ใช่พระเจ้าที่ไหนเลยแต่เป็นริกะเพื่อนสมัยเด็กของเขาเองหากจะให้เข้าใจว่าเรื่องทั้งหมดนี้เริ่มต้นได้อย่างไงต้องย้อนกลับไปที่ชินพ่อของริกะเขาเป็นชายที่ร่ำรวยที่สุดบนเกาะและเป็นคนสร้างความเชื่องมงายนี้ขึ้นมาทั้งหมดเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเขาสาปให้ลูกสาวต้องเผชิญกับชะตากรรมแบบนี้เรค่อยๆตระหนักได้ว่าทุกพิธีกรรมและความเชื่องมงายทั้งหมดล้วนเชื่อมโยงกับการจัดฉากของชินเขาจึงยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อออกจากหมู่บ้านไปขอความช่วยเหลือและได้พาเคนปรมาจารย์ด้านแมลงกลับมาด้วยเมื่อพิธีกรรมเริ่มต้นขึ้นเคนก็ได้เห็นภาพนั้นกับตาตัวเองริกะกินของเซ่นไหว้เข้าไปก่อนจะกลายร่างเป็นหญิงชราและมีควันสีชมพูลอยออกมาจากจมูกเรอ้อนวอนให้เคนช่วยเธอแต่เคนจำเป็นต้องเจอริกะตัวต่อตัวและเมื่อพวกเขาได้เจอกันในที่สุดริกะก็กลายเป็นหญิงชราต่อหน้าต่อตาเขาเลยเคนค้นพบสิ่งมีชีวิตปรสิตขนาดจิ๋วอยู่ข้างในจมูกของเธอมันกำลังดิ้นอยู่เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเรได้พาเคนไปยังพื้นที่ลับของชินที่นั่นเคนได้เจอกับสัตว์ที่ติดเชื้อปรสิตชนิดเดียวกันเขาจึงเก็บตัวอย่างกลับไปศึกษาในวันต่อมาเคนก็ค้นพบวิธีที่จะกำจัดเจ้าปรสิตพวกนี้แม้ว่าริกะจะหวาดกลัวแต่เขาก็ค่อยๆกดเข็มลงบนหน้าผากของเธอเบาๆจนสลบไปและในเวลาไม่นานปรสิตสีชมพูก็ดิ้นออกมาริกะฟื้นขึ้นมาและจำเรได้ในที่สุดเธอเล่าความโหดร้ายของพ่อให้ฟังทั้งน้ำตาเรทนเห็นเธอทรมานไม่ไหวและสาบานว่าจะช่วยเธอหนีไปให้ได้แต่ริกะกลับปฏิเสธที่จะออกจากเกาะเธอยังฝันว่าจะได้ยินคำขอโทษจากปากพ่อของเธอสักครั้งเมื่อการหนีเป็นไปไม่ได้เคนจึงยืนกรานว่าพวกเขาต้องทำลายต้นตอของเรื่องทั้งหมดนี้พวกเขาตามร่องรอยที่ริกะให้ไว้จนไปถึงถ้ำแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยดอกไม้ประหลาดมันคือแหล่งกำเนิดของปรสิตนั่นเองในขณะเดียวกันชินก็สังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติไปริกะไม่ได้กลายร่างเหมือนที่เคยเป็นเธอบอกไปว่าอาการป่วยของเธอหายแล้วแต่ชินที่เต็มไปด้วยความสงสัยเลยบุกไปยังที่ซ่อนลับของเขาทันทีและในถ้ำนั้นเขาก็ได้เจอกับเคนและเรส่วนริกะเองก็รีบตามเขาไปเมื่อรู้ว่าตัวเองสู้เพียงลำพังไม่ไหวเธอจึงตัดสินใจเปิดเผยความจริงทั้งหมดให้ชาวบ้านฟังฉันไม่ใช่เทพเธอสารภาพเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องโกหกของพ่อฉันเองชาวบ้านที่โกรธจัดต่างพากันบุกไปยังถ้ำแต่ภาพที่พวกเขาเห็นกลับทำให้ทุกคนตกตะลึงชินนอนเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาส่วนเคนที่ซ่อนตัวก็ได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้านริกะมองร่างของพ่อตัวเองเธอไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นถูกหรือผิดแต่เมื่อสายตาของเธอเหลือบไปเห็นดอกไม้เหล่านั้นน้ำตาก็ไหลออกมาถึงจะเกิดเรื่องร้ายแรงแค่ไหนเขาก็ยังเป็นพ่อของเธออยู่ดีเธอเริ่มสงสัยว่าชีวิตที่มีปรสิตอยู่ด้วยอาจเป็นชีวิตเดียวที่เธอรู้จักอย่างแท้จริงเหล่าแมลงเริ่มกลับคืนสู่ร่างกายของเธอเคนพยายามจะเข้าไปห้ามแต่เรขวางไว้เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นริกะกำลังยิ้มเป็นรอยยิ้มที่จริงใจซึ่งเขาไม่เคยเห็นเธอยิ้มแบบนี้มาก่อนเลยนับตั้งแต่วันนั้นเรก็อยู่เคียงข้างเธอไม่ไปไหนพวกเขามองพระอาทิตย์ขึ้นและตกด้วยกันทุกวันแม้ว่าริกะจะต้องแก่ชราและกลับเป็นสาวในทุกๆวันก็ตามสำหรับเธอแล้วทุกการเริ่มต้นและสิ้นสุดล้วนเป็นบทหนึ่งของชีวิตที่เธออยากโอบกอดไว้อย่างอ่อนโยนตลอดไป